สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับครัวคุณครูบายอาจารย์จอยนะคะ ห่างหายกันไปประมาณสิบเดือนนะคะ วันนี้เริ่มทำคลิปแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราทำอะไร วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับเมนูบ้านๆนะคะ ที่เราทำสามารถทำได้วัตถุดิบหาง่ายในบ้านเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราจะทำอะไรนะคะ กับแกงคั่วหอยขมใบชะพูใส่หน่อไม้ดองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เราก่อนอื่นนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรนะ มีอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะมีเนื้อนะคะ เนื้อหอย หอยขมนะคะ เนื้อหอยขมเราได้มานะคะ ก็จะมีแบบสำเร็จรูปแช่แข็งมีขาย แต่อันนี้นะคะ จอยได้มาเป็นตัวตัวเป็นสดๆเลยนะคะ แล้วก็เอามาต้ม แล้วก็แกะเอาเฉพาะเนื้อนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นน้ำพริกแกงนะคะ นี่นะคะ น้ำพริกแกงคั่วนะคะ น้ำพริกแกงคั่วถ้าเราไม่ตำเอง ถ้าเราอาจะซื้อนะคะ ปกติน้ำพริกแกงคั่วจะไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็จะดัดแปลงโดยการใช้น้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็น้ำพริกแกงผัดเผ็ดของใต้อะค่ะ ผสมกันก็จะได้พริกแกงที่สีสวยนะคะ อันนี้หัวกะทินะคะ หัวกะทิ ถ้าเป็นกะทิกล่องก็เขย่าแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ อันนี้หางกะทินะคะ ปรุงรสนะคะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ อันนี้วันนี้แต่วันนี้จอยใช้เป็นน้ำตาลโตนดนะคะนะคะ ถ้าใครไม่มีน้ำตาลโตนดใช้น้ำตาลปี๊บปกติได้เลย น้ำตาลมะพร้าวได้นะคะ ก็จะได้รสชาติที่ต่างกัน หอมหวานนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ใช้น้ำตาลสองอย่างเหมือนเดิมนะคะ จะได้รสชาติออกมาที่กลมกล่อมนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำปลา น้ำมันพืชนะคะ ชะอมเด็ดยอดนะคะ ใบชะพลูนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ หน่อไม้ดอง ถ้าใครมีหน่อไม้ดองนะคะ ก็ใช้เป็นเส้นแบบนี้ได้ ใช้เป็นแผ่นได้นะคะ นำมาต้มก่อนหนึ่งน้ำนะคะ ให้สุกนะคะ ให้ลดความขมความขืนความเปรี้ยว แล้วก็ล้างหนึ่งน้ำล้างสะอาดหนึ่งน้ำ แล้วก็บีบน้ำออกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ แล้วก็จุดแก๊ส ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ไฟกลางๆ เพื่อให้น้ำแกงน้ำให้เพื่อให้เพื่อให้น้ำแกงหอมนะคะ เราก็จะใช้น้ำมันพืชนะคะ เล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะนะคะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนนะคะ เดี๋ยวจอยจะให้ไปตรงที่คอมเมนต์แรกนะคะ คอมเมนต์แรก นะคะ เราไม่ต้องรอให้ ไม่ต้องรอให้พริกแกงมันน้ำมันมันร้อนนะคะ เดี๋ยวพริกแกงจะไหม้แล้วก็ใส่ไปเลย นะคะ แล้วก็ผัดเครื่องแกงให้หอมก่อนนะคะ ผัดให้เขาหอมประมาณ สองสาม นาทีนะคะ แล้วก็ ทยอยเอาหัวกะทินะคะลง ก็จะผัด ขอโทษนะคะ อันนี้เครื่องแกงนะคะก็จะไม่ได้ละเอียดมากมาย นะคะ ก็จะมีความเป็นเนื้อของพริกแกงอยู่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะผัดนะคะ ให้พริกแกงหอมนะคะ ให้มันแตกมันนิดนึงนิดหน่อยนะคะไม่ให้แตกมันเยอะนะคะ ไม่ให้แตกมันเยอะนะคะ เราจะรอ แตกมันก็จะเดือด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 แบบนี้นะคะ คลิปนี้จอยจะ อัดยาวนิดนึงนะคะ นะคะนิดนึง ถ้าชอบเพจของจอยนะคะก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะแต่ก็จะพยายามเข้าไป ตอบทุกคอมเมนต์นะคะจะพยายามเพราะว่าตอนนี้ทราบแล้วนะคะตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยจะยังไม่ทราบว่าเขาไปตอบคอมเมนต์ตรงไหนนะคะเขาเพิ่งจะมี พี่เขาแนะนำนะคะว่าให้เข้าไปตรงไหนนะคะให้ตั้งติดตั้งโปรแกรมอะไรอะไรแบบนี้ค่ะแต่ก็เพิ่งทราบตรงนี้นะคะก็ตั้งแต่นี้นี้ไปนะคะจะก็จะพยายามทำคลิปนะคะในการทำอาหารการกินเนี่ยค่ะที่เราทำอยู่แล้วทำบ้านๆง่ายๆเข้าใจง่ายนะคะทำขายทำทานได้ นะคะก็ จะทำออกมาเรื่อยๆนะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะสังเกตว่านะคะมันเดือดความเดือดเนี่ยค่ะ ของพริกแกงนะคะตรงไหนที่เขาเดือดนะคะตรงนั้นก็จะมีการแตกแตกเงาเกิดขึ้นนะคะก็จะมีการแตกมันนะคะเกิดขึ้นทีนี้แกงคั่วนะคะก็จะเป็นแกงกะทิที่มีลักษณะน้ำข้นขลุกขลิก นะน้ำไม่ได้มากนะคะเหมือนแกงพะแนงหรือแกงเขียวหวาน นะคะอย่างที่จอยทำคลิป อ่าเมื่อปีหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะปีสองปีที่ผ่านมาก็จะมีทำพะแนงอยู่นะคะก็จะจะทำคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าลักษณะของอาหารออกมาจะแตกต่างกัน นะคะแล้วก็จะไม่ต้องไปคนอะไรเขามากนะคะปล่อยให้เขาได้มีโอกาสเดือดนะคะปล่อยให้เขาได้มีโอกาสแตกมันนิดหน่อยนะคะเขาเรียกแตกดอกหมากนะคะเนี่ยมันมันก็จะมานะคะเงาก็เขาเรียกว่าการชักเงาอาหารนะคะมันก็จะมาแบบนี้ค่ะอ่า นะคะ แล้วก็จะไม่ให้มันเป็นมันมากมายนะคะแกง โอเค จอยได้มันเงาที่จะพอใจแล้วนะคะ แต่ก็จะเติมหัวกะทิเพิ่ม ค่ะ แล้วก็เพิ่มไฟได้อีกนิดนึงนะคะ เพิ่มไฟเป็นไฟแรงนิดหน่อยได้นะคะ นะคะ แล้วก็เติมหางกะทินะคะ เนื่องจากว่า อ่ามันจะข้นจนเกินไปนะคะ แล้วก็เติมหางกะทินิดหน่อย นะคะ แล้วก็จะรอนะคะ วันนี้เราก็จะทำ outdoor นิดนึงนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้โควิดนะคะ เราก็จะไม่ได้ไปไปฝึกอบรมที่ไหนนะคะ แล้วก็อาจจะทำกินทานที่บ้านนะคะ นี่ก็เป็นครัวที่บ้านนะคะ ทานทานที่บ้านง่ายๆนะคะ ก็สู้ๆนะคะ ทุกๆคนโควิดเดี๋ยวมันก็คงหายไปนะคะ แล้วเราก็คงได้มาใช้ชีวิตตามปกติกันนะคะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ จะก็ไม่ไปไหนเหมือนกันนะคะ แล้วก็หากิจกรรมนะคะ ดีๆทำค่ะ เดี๋ยวเราก็จะรอน้ำกะทิเดือดนิดนึงนะคะ ก่อนที่อ่ะพอเริ่มเดือดแล้วก็จะปรุงรสนะคะ นะคะ ด้วยการใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ก็น้ำตาลทราย รสชาติของแกงคั่วนะคะเขาก็จะเค็มหวานเท่ากันนะคะ จะไม่เค็มมากนะคะ ไม่เค็มมากจะไม่ได้เค็มมาก แล้วก็ใส่น้ำปลาระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าพริกแกงเขาจะ เค็มมาแล้วนะคะ ทีนี้กะทิก็อย่าให้แตกมันมากนะคะ เพราะว่าของทุกสิ่งทุกอย่างเราสุกเกือบจะหมดแล้วนะคะ นะคะ เราปรุงรสก่อน เนื่องจากว่าถ้าเราเอาเอาหอยลงก่อน นะคะ เนื้อหอยสุกอยู่แล้วนะคะ ถ้าเอาลงนานนะคะ เนื้อหอยจะเหนียว นะคะ ทานไม่อร่อยนะคะ เนื้อหอยจะเหนียว อันนี้เราก็จะชิมก่อนนะคะ หวานแล้วเรียบร้อย ชิมไปเริ่มแล้วนิดนึงโอเคพอแล้ว จะขอใส่น้ำแกงใส่กะทิเพิ่มนะคะ โอเค ให้มันประมาณ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อหอยลงไปเลยนะคะ เวลาเอาหอยลงนะคะ สังเกตดูนะคะ จะมีน้ำ ค่อยๆตักเนื้อหอยลงนะคะ เวลาทำอย่าให้กะทิแตกมันมากนะคะ เราจะได้รสชาติของกะทิที่ เข้มข้นนะคะ น้ำแกงเราก็จะสีสวย การผัดน้ำมันนะทำให้น้ำแกงข้นนะคะ กลิ่นหอม แล้วก็ทำให้เครื่องแกงไม่ไม่เหม็นปลาเครื่องแกงนะคะ เราก็ใส่หน่อไม้ดอง ที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะเราไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าเราผักมันจะเยอะ กว่าหอย แล้วก็จะรอ ทีนี้พอเขาเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มเดือดอีกครั้งหนึ่งเราก็จะใส่ ใบชะพลูนะคะ แล้วก็ ใส่ใบชะอม นะคะ แกงให้เขาสลดนิดหน่อยแล้วก็เป็นอันเสร็จเลยเรียบร้อยนะคะ โอเค ให้เขาเดือดนิดนึง นะคะไม่ต้องใส่ชูรสรสดีเครื่องปรุงรสนะคะ เนื่องจากว่าเรามีน้ำตาลลงไปตัดแล้วนะคะ มันก็จะรสชาติกลมกล่อมแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่เลย พอเริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ ใบชะพลูค่ะ นะคะใบชะพลูเนี่ยเราใส่มากกว่านี้ได้นะคะ นิดหน่อยได้มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ก็อย่าใส่มากจนไม่เห็นเนื้อหอยนะคะ ให้ให้ให้มันพอดีกับเนื้อหอย นะคะ ใส่ชะอม ค่ะเรียบร้อยก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงคั่วหอยขมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะคะ ก็ กดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้จอยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ